ไปก็เท่านั้นแหละ
ไดโนเสาร์รีบหนีอย่างด่วนเลยนะ
เนี่ย
ไดโนเสาร์คอยาวเราจะกลายเป็น monster อะไรเนี่ย นี่มัน siren Head อะไรกันทูรานาดอไดโนเสาร์บินได้ แปลงร่างเป็น siren Head หัว
ไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ไหน อ้อ ใครอยู่บนหัวข้าเนี่ย อ้อ ใครกัน
นัชชามาแล้วค่ะ
ว้าวไดโนเสาร์ออกมาเดินเล่นกันเพียบเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ้าประตูมิติมันออกมาอาละวาดอีกแล้วทุกคน
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
ไดโนเสาร์รีบหนีอย่างด่วนเลยนะ
มามามา มา
ไม่ทันซะแล้วว่าเจ้าประตูมิติอ่ะมันดูดไดโนเสาร์เราไปหมดเลยแม้กระทั่งไดโนเสาร์บินได้อ่ะยังไม่รอดเลยนะ
เรียบร้อย
มันจะจับไดโนเสาร์เราไปแปลงร่างเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันจะแปลงไดโนเสาร์เราเป็นตัวอะไรอ่ะ นี่มัน monster อะไรกันล่ะเนี่ย
เรียบร้อย
นี่มัน siren Head นี่นะ ทำไมมันเป็นสีฟ้าล่ะ
ไปละ
แย่แล้ว
ลาบปากละวันนี้
ไดโนเสาร์คอยาวเราจะกลายเป็น monster อะไรเนี่ย นี่มัน siren Head อะไรกัน
เรียบร้อย
โอ้โห ชัดเลยนี่มัน siren Head หัวลำโพงลาวานี่นะ
ไปละ
มันส่ง siren Head ไปที่ไหนกัน
ลาบปากละวันนี้
เจ้าทีเล็ก น่าสงสารจังจะแปลงเป็นอะไรกันน่ะ เอ๊ะนี่มัน monster อะไรคุ้นมากๆเลย
เรียบร้อย
โอ้โห ชัดเลยนี่มัน siren Head หัวทีเล็กนี่นา
ไปละ
มันวาร์ปทีเล็ก siren Head เราไปไหน
ลาบปากละวันนี้
เจ้าเทอรานาดอร์ไดโนเสาร์บินได้ แปลงร่างเป็น siren Head หัว
เรียบร้อย
siren Head หัวเอออีนาโอ้โหแย่แล้ว
ไปละ ฮ่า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  กินอึกินอึข้าจะได้ตัวใหญ่
โอ้โห ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ทุกคน แล้วใครจะสู้มันได้ล่ะเนี่ย นั่นไง คุณฮักอยู่แถวนี้พอดีเลยคุณฮักฝากจัดการ siren Head หัวอึหน่อยสิแต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะคุณฮักต้องระวังนะ แกเสร็จแน่ เจ้า siren Head หัวอึ คุณฮักหาเจอแล้วยังคุณฮักอยู่แถวนี้แหละโดนอีกทีนึงโดนอีกทีนึง อยู่นี่ไง
ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ไหน โอ้ ใครอยู่บนหัวข้าเนี่ย โอ้ ใครกัน โอ้
เย้อย่างนั้นแหละคุณฮักเก่งมากเลยหัวมันหายไปแล้ว ไดโนเสาร์ก็หลุดออกมาจากปากมันแล้วด้วยนะทุกคน เอาละแกเสร็จแน่เจ้าไซเรนหัวเอ้ยไม่ใช่สิไซเรนหัวขาด
ไฟฉายย่อส่วน ตัวเล็กซะเจ้าสัตว์ประหลาด
ทำไมข้าเหลือตัวนิดเดียวแล้วล่ะ
สมน้ำหน้ามันตัวนิดเดียวแล้วคุณฮัก จัดการเลย
อ้า
ในที่สุดไดโนเสาร์เราก็กลับคืนร่างเดิมแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ บ๊ายบาย